ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปการ พูดถึงข้อดีข้อเสียของถุงปลูก2แบบครับ ก็คือถุงปลูก สีขาว กับถุงปลูกสีดำครับ สีดำนี่ก็คือพบเห็นกันทั่วไปที่ คนทั่วไปหาซื้อตามร้านการเกษตรต่างๆเนี่ย ก็จะหาซื้อกันง่าย ทีนี้เราจะมา อันนี้ผมปลูกทดลองครับ ปกติผมก็ใช้ถุงขาวอย่างที่เห็น ก็แต่สงสัยว่ามัน สิ่งที่เขาแนะนำกันมาเนี่ย มันถูกหรือว่ามันต่างอะไรกันบ้างถูกผิดอะไรเงี้ย ข้อแตกต่างมีอะไรกันบ้าง ผมก็เลยลองปลูกแยกกันดูแล้วเราทดสอบดูครับ อันนี้เป็นต้นหลังจากลงถุงไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ อันนี้ผมปลูก ก็เป็นการยกราก มันก็จะดูช้าหน่อยช่วงแรก แต่ตอนนี้รากมันก็เริ่มลงไปตามถุงรอบนอกแล้วล่ะ มันก็เริ่มจะขยาย ก็เดี๋ยวจะมาบันทึกพวก การเติบโตว่ามันต่างกันหรือเปล่าระหว่างสองถุงเนี่ยครับ จะเป็น ดูความแตกต่างของการเติบโตแล้วก็พวกความร้อนการ อะไรต่างๆนี้ครับ ดูเป็นระยะระยะว่ามันต่างยังไงกันบ้างแล้วจะมาสรุปกัน โอเค เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับ ครับวันนี้เราก็ มา ดูผลของการเปรียบเทียบระหว่างต้นถุงสีขาวถุงสีดำนะครับ อันนี้ก็ให้ดูสภาพโดยรวมก่อน สภาพโดยรวมของต้นก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็ปลูกได้งามงามเหมือนกันต้นจากถุงดำอาจจะดูสูงกว่านิดนึงด้วยซ้ำ อันนี้เดี๋ยวผมจะวัดความสูงแล้วก็จะสรุปผลพวกต่างๆ จุดแตกต่างกันให้ดูนะครับ ลองวัดความสูงกัน ถุงมันไม่เท่ากัน ผมจะวัดจากตัวขอบ ของกระเป๋ามันนะ อันนี้ก็ถือได้ ก็ประมาณ เนี่ย สองไม้พัดกับอีกสองสามนิ้วอะ ส่วนสีดำ ขึ้นมา ก็2ไม้บรรทัดกับอีกประมาณ 3-4 นิ้ว ก็จะสูงกว่าประมาณนิ้วหนึ่งอันนี้พูดถึงเรื่องความสูงของต้นนะ พวกใบอะไรต่างๆนี่ก็ไม่ต่างกัน ทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องความร้อนสะสมของในถุง อันนี้อยู่ที่ 33 นะ ก็สูง ประมาณนี้ โอเค ทีนี้มาที่ถุงสีขาวนะครับ ขึ้นมา 32 แล้ว ดูสักพักหนึ่ง น่าจะนิ่งแล้วนะ ก็ถุงสีขาวจะ อุณหภูมิจะน้อยกว่าประมาณ 1 องศาประมาณนี้ ครับวันนี้แล้วก็ ขอสรุปผลของผลต่างระหว่างถุงขาวกับถุงดำนะครับ จะสรุปเป็น คร่าวๆดังนี้ ในถุงขาวที่ผมซื้อมาถุงเนี้ย จะเริ่มต้นมันจะมีให้เลือกเป็น2แบบแบบเจาะรู กับแบบไม่เจาะรู ซึ่งส่วนใหญ่คนที่ปลูกเมล่อนอ่ะก็จะซื้อเป็นไม่เจาะรูนะ ก็คือจะซื้อมาเจาะรูเอง พับแล้วก็ให้สูงกว่าตัว เวลากรอกวัสดุปลูกลงไปอ่ะแล้วลองตั้งดูให้สูงจากพื้นเนี่ยขึ้นมาประมาณ2นิ้ว นี่นะ ก็คือเนี่ยตั้งระวัดขึ้นมา2นิ้วพับแล้วก็ตัดเจาะเงี้ยเพื่อ อะไรก็คือเพราะว่าเวลาเราจ่ายน้ำไปแต่ละรอบอะ ประมาณแต่ละนิดนิดเพื่อจะให้มันกักน้ำอยู่ประมาณ ก่อนจะถึงรูระบายเนี่ย ไม่ให้มันออกหมดไหลออกหมด อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการที่จุดแตกต่างที่เขาต้องการ เลือกในการซื้อถุงปลูกแบบไม่เจาะรูสิแบบนี้ เพื่อว่าให้มันกักน้ำอยู่ไม่ใช่ปล่อยมาก็ไหลออกหมดไหลออกหมดเนี้ย ซึ่งอันนี้ก็ จะเปรียบเทียบในถุง ที่เป็นถุงดำ แบบเจาะรูสำเร็จรูปเลยตามร้านเกษตรทั่วไปเงี้ย อันนี้ก็คือมันเจาะรูมาด้านข้างมีหมดแล้วนอกจากด้านข้างอ่ะด้านล่างใต้ถุงอ่ะมันจะมีรูระบายอยู่แล้วด้วยเวลาเราให้น้ำมา มันก็คือจะไม่มีการกักนะมันก็จะไหลออกหมดเลย อันนี้ก็เป็นจุดแตกต่างหนึ่งถ้าเกิด ใครให้น้ำแบบ ครั้งละปริมาณมากๆเลยเนี่ย ก็จะสูญเสีย น้ำสูญเสียปุ๋ยไปโดยใช่เหตุในการปลูกลักษณะของถุงดำลักษณะนี้ แต่ถ้าให้เป็นปริมาณน้อยทีละนิดทีละนิดเนี่ย อันนี้ก็จะได้อยู่มันจะไม่เปลืองปุ๋ยมาก มันจะไม่เสียเปล่าไง ก็คือให้มันกระจายอยู่ในถุงเนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่าง การที่มีเจาะรูสำเร็จ กับที่มีเจาะเอามาเจาะรูเอง อันนี้คือแบบนี้ อันนี้คือแบบแรก แล้วก็ อันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะที่ทางกายภาพด้านการเจาะรูไม่เจาะรู ส่วนข้อดีสีด้านสีขาวถุงสีขาว ในการให้น้ำแต่ละวันเนี่ย ช่วงเย็นเราจะมาเดินดูว่า ปริมาณน้ำที่เราปรับให้แต่ละวันเนี่ย พอดีหรือเปล่าให้มากให้น้อย เราก็คือโดยดูที่ถุงเนี่ย ถ้า มันชื้นยังมีความชื้นเนี่ย ตรงขอบๆเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็น อย่างเงี้ยก็คือมันยังเราสามารถมอง เห็นด้วยตาเปล่าไงว่ามันยังมีความชื้นอยู่เงี้ย เราก็ได้ปรับปริมาณน้ำได้แต่ละวัน แต่ถ้าเป็นถุงดำเราจะไม่เห็นอะไรมาเลยว่ามันน้ำมากน้ำน้อยว่ามันมีขังอะไรเท่าไหร่เราจะไม่เห็นเลย เราจะปรับปริมาณน้ำไม่ได้ อันนี้เป็นข้อที่2ส่วนเรื่องการเติบโตของต้น อันนี้ไม่ต่างกันเนี่ยเท่าที่ดูตรงนี้ จะยังไม่ต่างกัน ก็คือถัดมาก็จะเป็นข้อที่3ที่วัดให้ดูก็เป็นความร้อนสะสมในถุงขาวก็ตามปกติเลยสีขาวเนี่ยมันจะดูดแล้วเก็บกักความร้อนเนี่ยน้อยกว่าสีดำอยู่แล้ว ก็คือ ในโรงเรียนเราอะ ต้องตากแดดตลอดวันอยู่แล้ว มันนั้น ทำให้ความร้อนสะสมในวัสดุปลูกในรากเนี่ยมันก็มีผลต่อการเติบโตของพืชโดยตรงเหมือนกัน ส่วนในถุงดำก็ตามที่วัดให้ดูครับก็สูงประมาณ1องศาประมาณนี้ อันนี้ผมก็ เอามาสรุป ความแตกต่างของถุงขาวถุงดำ เป็นคลิปนี้กันให้ดูนะครับ ส่วน ใครจะไปปรับใช้อะไรยังไงมันก็แล้วแต่เลือกอีกที ถุงดำมันก็ปลูกได้ครับ อย่างเงี้ยมันก็ปลูกได้ แต่ก็คือทน ความเราก็ต้องรับว่ามัน ความร้อนสะสมมันมากกว่านิดหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดนานๆเข้าก็อาจจะมีการลาก อาจจะมีปัญหาได้อะไรอย่างนี้ปัญหาเรื่องนั้นก็อาจจะมีได้มันแค่มีความเสี่ยงเยอะ กว่านั้น เยอะกว่าถุงขาว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นมีปัญหาซะทุกต้นเงี้ย อันนี้ก็เป็นคลิปการสรุปการทดลองของความแตกต่างถุงขาวกับถุงดำครับ ก็ <coughs> ไปประยุกต์ไปเลือกใช้กันเอาเองนะครับ โอเคใครชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ